ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer กับเกมบนมือถือชื่อเกม Horror House เกมแนวสยองขวัญ โอเคเราจะกดเล่นกัน อ๋อเรื่องราวที่เป็นแบบ comic มอสคุณเรียกฉันเหรอ ใช่ ฉันต้องการไอหัวข้อกับฮาโลวีนฉันมีไอเดียนะ ที่เป็นเกี่ยวกับ ประวัติของบ้านผีสิง ที่ไหนล่ะ โอเค นี่คือข้อมูลอะไรที่เราได้จากตำรวจ มาสิบางอย่าง เดี๋ยว มอสต้องการที่จะเข้าไปในนั้นค้นหา ไอ้ ค้นหาดีกว่าถึงรายละเอียดข้อมูลอะไรเงี้ย ข้อมูลในบ้านผีสิง มันก็เลยถามฉัน มันก็เลย มาถามผลเกี่ยวกับไอ้คดีอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่อะ ไม่เอา <laughs> ไม่เอาซะงั้น โอเค เราจะให้อ่านนะ ดูเหมือนว่าหัวหน้าเราจะสั่งให้เราไปยังบ้านผีสิงเป็นคดี ที่เกี่ยวกับคดีอาชญากรรมภายในบ้านหลังนั้น เราจะไปบ้านนั้นได้ยังไง โอเค ไปตามทาง ไปตามทาง อ๋อ กลับมายังบ้านของพระเอกของเรานะ ไม่เห็นจะมีอะไร มันก็แค่ เรื่องเล่า มันแค่ประวัติของมัน เรื่องเล่าของมัน อยู่ๆก็ จะรับงานนี้ซะงั้น หัวหน้ามาด้วยเหรอ หัวหน้ามาด้วย และให้เราเข้าไปคนเดียวนะ โอเค ต่อไป ต่อไป อ๋อ นี่ไง นึกว่าจะเข้าไปกันด้วยกันสองคน สรุปก็คือให้เราเข้ามาคนเดียว ค้นหากุญแจที่จะเข้ามาในบ้าน เข้ามาปุ๊บประตูก็ปิดปั๊บเลย ค้นหากุญแจ นี่วิ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย สะดุ้ง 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 ห้องอะไรเนี่ย เนี่ย กุญแจ เก็บกุญแจ มีอุปกรณ์ ทำสวนต่างๆ ว่าแต่ทำไมกุญแจมาถึงมาอยู่หลังบ้านแล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ยที่เราเก็บกุญแจแล้ว เราเก็บกุญแจแล้วนี่ นี่อะไร อ๋อ ก็คือ เราจะต้องไป สับสวิตช์ไฟ ไปมามาอยู่แถวเนี้ย เนี่ยสวิตช์ไฟ เราต้องไปเปิดสวิตช์ไฟ Turn on โอเค ไฟมาละ ค้นหาเอกสารในบ้านหลังนี้ บ้านที่มีคดีฆาตกรรมนี่ไง หน้าบ้านเลยเหรอเนี่ย ตรงประตูทางเข้าเลย เฮ้ย อะไรขาวๆ บ้านประหลาด นี่เปิดไม่ได้ ประตูล็อก ก็เปิดไม่ได้ เมื่อกี้อะไรขาวๆแวบๆ นี่คือรูปภาพของคนในบ้าน ดูน่ากลัวน่ากลัว รูปภาพเป็นน่ากลัวเลย ทำไมถึงไม่มีหัว เฮ้ย ในนี้ก็มีคดีฆาตกรรมในนี้ ไม่เข้าไม่เข้า น่ากลัว นี่อีกสองศพ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร สิ่งประตูมันได้จริง เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ นี่ก็ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มี แต่ห้องนั้นนะสิมีแต่เราไม่เข้า เราจะไปห้องนู้น ไม่ได้ ต้องค้นหากุญแจ กุญแจอยู่ไหน อย่าบอกนะว่า อยู่ห้องนี้ จะเข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ว่าแล้วเชียว ตาย เราเจอกุญแจแล้วเนี่ยแจ และแผนที่ เราอยู่ห้องที่ห้องนี้แล้วก็ต้องขับไปยังบันได อยู่ห้องนี้เอง เฮ้ย เฮ้ย เจ๊อย่า เจ๊แบบตาเปล่งแสงด้วย เอ๊ะ เจอจูออนละ หนีไปอีกแล้ว ชั้นนี้เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรเปล่า ไม่มีไม่มี ไม่มี เฮ้ย เจอเอกสารแล้ว คงได้เจอเอกสารแล้วตอนนี้ก็ต้องรีบออกไปจากบ้าน ออกไปจากบ้านหลังนี้ ห้องนั้นมีเปียโน เราจะ รีบออกไปจากบ้าน เฮ้ย มาไง เฮ้ย ลุงมาไง ลุงโหด เจ๊ เอ้า เป็นแค่เงาลางๆ แล้วก็หายไป แล้วรีบไปออกจากบ้านผีสิงนี้ก่อน เอ้า ต้องไปยังห้องใต้บันไดอีกเหรอ ห้องใต้บันไดมีอะไร อ๋อ ออกทางห้องใต้บันได มันหากุญแจอีกละ ไป มันหากุญแจ แม่เป็นเงาลางๆ เงาลางๆ เฮ้ย เจ๊ เงาลางๆของเจ๊ ห้องนี้ไม่มีกุญแจ ห้องนี้ได้เลย นี่ไง เฮ้ย วิ่ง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  นี่คือวิ่งแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่จบ คนที่เจอกับรายละเอียดของบราวเดอร์ กับแล้วก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ เจอไดอารี่ เจอลุงอีกแล้ว ลุง เจอลุงเลย กลับไปที่รถ โอเคเรามา อย่างห้องนี้ ห้องหลังบ้าน กลับไปที่รถกัน ประตูเปิดแล้ว นี่ กลับออกมาละ เอ๊ะเอามันมาด้วยไหมเอ๊ะเอามาอย่างมาด้วยไหม นี่เอานี่ไป ขอบใจมากนะไปกันเถอะเอา แล้วไม่พูดถึงเรื่องราวของบ้านผีสิงอะไรเลยเหรอ แล้วก็เอาไปพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องบ้านผีสิงแล้วก็เอามาขายแล้วก็ แค่นี้ จบ สเตอร์บราเดอร์อาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอในบ้านหลังใหญ่แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์อะไรมาอย่างนึง The Murder Diary เดี๋ยวอ่านให้ฟัง มิสเตอร์บราเดอร์ไดอารี่ที่ถูกพบภายในบ้านหลังนั้น โดยมีข้อความเขียนว่าเขาได้ทำการฆ่าครอบครัวของเขาเอง ซึ่งข้อความมีดังต่อไปนี้ จบบริบูรณ์ จะกลับไปที่หน้าเมนูมันก็โอเคเป็นเกมที่ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเป็นเกมแบบสั้นๆจบเร็วๆอะไรประมาณเนี้ย มีภาคเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูว่า ในคลิปนั้นๆจะมีเกมผีอะไรที่สนุกๆเล่นกันนะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อไป